วันนี้ก็จะมาบำรุงพืชผักสวนครัวหลังจากที่ไม่ได้บำรุงมานาน ใช้น้ำหมักปลา น้ำหมักผลไม้แล้วก็น้ำสาวข้าวมาผสม เดี๋ยวไปรับชมน้ำหมักที่จะใช้กัน สวัสดีค่ะ ช่องวัลย์ สวนครัววันนี้ก็จะมาเอาน้ำหมักปลานะคะ ไปบำรุงพืชผักสวนครัวหลังจากที่ไม่ได้บำรุงผักมานาน นี่ก็คือน้ำหมักปลาที่ทำขึ้นมาใหม่ที่ ลงคลิปให้ชมไป วันนี้ก็จะนำไปทดลองใช้ นี่นะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้ วันนี้ก็จะนำไปผสมน้ำเพื่อที่จะราดรดพืชผัก ก็จะใช้น้ำหมัก อีกชนิดหนึ่งนะคะ มาผสมก็คือน้ำหมักผลไม้ ก็จะใช้อัตราส่วนเท่ากันนะคะ ในการผสม นี่ถังนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำหมักผลไม้ หมักผลไม้ก็เคยลงคลิปทำให้ได้ชมไปนะคะ ส่วนผสมก็จะมีผลไม้หลายชนิดนะคะ เอานำมาผสมแล้วก็มาหมักทิ้งไว้ เพื่อที่จะไปนำไปบำรุงพืชผักสวนครัว วันนี้ก็จะใช้ ไปผสมเพื่อที่จะมา รดพืชผักนี่นะคะ อัตราส่วนก็จะใช้ในอัตราส่วนที่ เท่ากันแบบนี้ค่ะ น้ำหมักปลาก็จะสีเข้มข้น น้ำหมักผลไม้ก็จะออกเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ก็แต่สีก็จะคล้ายๆกันนะคะ นี่นะคะ น้ำหมักผลไม้เทลงไปแล้วนะคะ ส่วนน้ำหมักปลาก็จะเข้มข้นสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าในน้ำหมักปลานะคะ ก็จะ มีแคลเซียมสูงมาก ที่สำคัญก็ใช้น้ำสาวข้าว หรือน้ำล้างข้าวนะคะ มาเป็นส่วนผสม เพราะ ในน้ำสาวข้าวก็จะมีวิตามิน บำรุงพืชผักได้เหมือนกัน ก็นำมาผสมแล้วก็ไปราดรดพืชผัก น้ำสาวข้าวอย่าทิ้งนะคะ เก็บเอาไว้ นำมาผสมรดผัก กับพืชผักที่มีตอนนี้นะคะ ไปรดผักกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็รดน้ำผักเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แปลงนี้ก็ได้ทำขึ้นมาใหม่นะคะ ทำกว้างกว่าเดิม เพื่อที่จะเอาไว้ปลูกผักนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาเมล็ดผักมาหว่าน ค่ะ ส่วนในห่วงยางนี้แล้วก็หมักดินเอาไว้เนี่ยค่ะ ก็จะนำผักมาปลูกนะคะ พืชผักสวนครัวตอนนี้ก็กำลังจะ ปลูกเพิ่มหลังจากที่ ได้ลงคลิปให้ได้ชมกันนานแล้วนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสมาลงคลิปให้ได้ชมกัน ต้นไม้ตรงนี้นะคะ ก็นำเอาน้ำหมักผสมมาราดรดที่โคนต้น เพื่อที่จะบำรุงนะคะ ดอกมะลิ จะมีกลิ่นหอมมาก ปลูกไว้หนึ่งกอแบบนี้ ก็เก็บเอาไป ทำขนมก็ได้นะคะ ขนมที่เป็นตะโก้หรือว่าทำน้ำกะทินะคะ นะคะน้ำกะทิลอดช่องก็ใส่ดอกมะลิลงไป เพราะมะลิปลูกเองก็จะปลอดสาร ตรงนี้นะคะ ผักกาดที่ได้ลงคลิปให้ชมไปตอนที่นำต้นกล้ามาปลูก ก็จะมี เนี่ยค่ะหญ้า ที่เป็นต้นกล้าข้าวนะขึ้นมา พอใช้ฟางที่เก็บมาใหม่ ก็จะมีเมล็ดข้าวติดมา ผักสวนครัวถ้าหากเราดูแลเป็นประจำนะคะ ก็จะมีให้ได้เก็บแล้วก็ที่สำคัญเขาก็จะ เขียวแล้วก็งาม ถ้าหากว่าไม่ได้บำรุงนะคะ ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ช่วงที่ผ่านมาก็หยุดการบำรุงไปนานมาก เพราะว่าพืชผักไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลยไม่ได้บำรุง แต่ช่วงนี้ก็กำลังเริ่มปลูกผัก เพิ่มขึ้น ก็ได้มาบำรุงให้ได้ชมกันค่ะ วิธีใช้น้ำหมักใน พืชผักสวนครัวนะคะ นี่ค่ะ ต้นดอกไม้ข้างรั้ว ต้นเล็บมือนางนะคะ ออกดอกดีมาก ต้นเล็บมือนางนะคะ ปลูกครั้งหนึ่งอยู่ได้นานมาก จะมาชมต้นหอมที่ได้ปลูกเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ต้นหอม ประมาณนี้แล้วนะคะ ต้นของเขา อีกไม่นานก็เก็บไปกินได้นะคะ นี่นะคะ ปลูกเอาไว้แบบนี้นะคะ พืชผักอย่างละเล็กละน้อยในต้นสะอึกนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งจะต้นเท่านี้เองนะคะ หลังจากที่ปลูกเอาไว้หลายเดือนแล้วค่ะ ต้นโตช้ามากต้นสะอึก เขาไว้ตำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกะปินะคะ พืชผักตอนนี้ก็มีไม่มากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวก็จะปลูกเพิ่มขึ้นอีก เพราะว่าตอนนี้น้ำเริ่มแรงขึ้นนะคะ ต้นดอกอัญชันก็เริ่มออกดอกนี่นะคะ ก็ได้เอาต้นทานตะวันมาปลูก เพาะเมล็ดเอาไว้ แต่ก็ไม่ค่อยต้นไม่ค่อยใหญ่นะคะ เพราะไม่ได้ใส่ปุ๋ยลงไป ค่ะ ก็ได้เห็นดอกเขาแล้วนะคะนี่นะคะ ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันถ้าหากว่าปลูกสมบูรณ์ก็จะดอกใหญ่มาก นี่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ก็เลยดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็ยังได้เห็นนะคะนี่นะคะ เห็น มีดอกไม้ไว้เพื่อที่จะได้มีแมลง ผึ้งนะคะมาตอม ตรงนี้ก็ได้เตรียมหมักดินเอาไว้ ในห่วงยางนะคะล้อรถแบบนี้ค่ะ ก็จะเอาไว้ปลูกพืชผัก ผักตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ปลูกเอาไว้หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านก็อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ วันนี้อากาศค่อนข้างจะครึ้มนะคะ ท้องฟ้าเป็นครึ้มๆ ตอนนี้ก็8 โมงเช้าแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ ฝนก็ตกไปครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าตกแรงก็เลยทำให้ดินชุ่มชื้นดีมาก เดี๋ยวจะพาไปชมผักบนโต๊ะปลูกกันบ้างค่ะ นี่นะคะ ผักทางด้านนี้ เดี๋ยวมาชมใกล้ๆกันค่ะ นี่นะคะ ผักกวางตุ้ง ต้นประมาณนี้ก็เก็บไปรับประทานได้แล้วนะคะ ทำกับข้าวเมนู แกงส้มหรือว่าต้มจับฉ่าย หรือจะไปผัดก็ได้นะคะสำหรับผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งพันธุ์นี้เป็นผักกวางตุ้งดอกนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ ต้นกำลังงามเลยค่ะ ก็บำรุงไป น้ำหมักปลาไป ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2นะคะสำหรับ ผักกวางตุ้งแปลงนี้ค่ะ ก็ขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ส่วน ผักเคลนี่นะคะ ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร เพราะดินที่หมักเอาไว้ นี่ก็เป็นบทเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ การหมักดินสำคัญมาก ผักเคลชอบดินที่ถ่ายเทน้ำได้สะดวก แต่ดินที่หมักยังไม่นานนะคะ เรารีบเอามาปลูก ก็เลยเกิดความเสียหาย ผักเคลก็เลยไม่ค่อยจะงามดีเท่าไหร่ การเจริญเติบโตก็ค่อนข้างช้านี่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ดินที่เราทำไว้เมื่อหมักไม่ได้ที่ก็จะทำให้การปลูกผักไม่ดีแบบนี้นะคะ ก็คือการเรียนรู้ไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สำคัญต้องหมักดินให้ได้ค่อยนำผักเคลมาปลูก ผักเคลเป็นผักที่ชอบอากาศถ่ายเทได้สะดวก เพราะฉะนั้นถ้าจะปลูกผักเคลนะคะ จะต้องหมักดินให้ได้ แล้วค่อยนำเอามาปลูก ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าหากเขาไม่เจริญเติบโตเราก็จะเอาออก แล้วก็จะเพาะเมล็ดใหม่ เราก็จะเอาไปลงปลูก ใหม่นะคะ นี่นะคะ ดินที่หมักเอาไว้ก็เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าโต๊ะปลูก โต๊ะนี้ก็ไม่ได้ใช้แกลบในการมาหมักนะคะ ก็เลยทำให้ดินไม่ดีเท่าที่ควร ปัญหาของดินที่หมักไม่ได้นะคะ เพลี้ยเนี่ยค่ะ ก็จะมารบกวนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าดินที่เราหมักไม่ดี มีความชื้นมากเกินไป นี่นะคะ ความชื้น เวลารดน้ำนะคะ ดินก็จะเก็บความชื้นมากเกินไป เพราะส่วนผสมเราไม่ได้มีแกลบมาเป็นส่วนผสม ผักเคลต้องใช้แกลบมาเป็นส่วนผสมนะคะ เพราะว่า ชื้นเกินไปแบบนี้ผักเคลจะไม่ชอบ ก็จะเกิดมีเพลี้ยมีแมลงมารบกวนแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ทำให้เกิดปัญหาใหญ่สำหรับการปลูกพืชผักสวนครัว ถ้าหากว่าดินหมักไม่ได้ที่นะคะ นี่ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะคะ ถ้าหากดินหมักได้ ก็จะไม่เกิดความชื้น เชื้อราก็จะไม่ตามมา นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะดิน นี่ดินแบบนี้ยังไม่ได้ที่นะคะ แล้วก็จะมี ไส้เดือนที่ไม่ค่อย จะดีนะคะนี่นะคะ ไม่ดีนะคะไส้เดือนแบบนี้ เหมือนเป็นแบบ อะไรเขาเรียก ไส้เดือนแดงแบบนี้ค่ะ ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวต้องแก้ปัญหาดินตรงนี้ค่ะ จะต้องเอาแกบแล้วก็ปูนขาวนะคะ มาทำการฆ่าเชื้อราหรือว่า เนี่ยค่ะ ดินนะคะ ปัญหาสำคัญในการปลูกผักจริงๆค่ะ ต้องเรียนรู้กันไปนะคะ การปลูกผัก ก็เลยได้ผักที่ไม่สมบูรณ์ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ผักเคล นะคะมีเพลี้ยมารบกวนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเอาน้ำหมักที่มีนะคะ มาฉีดพ่นเนี่ยค่ะ เพลี้ยกินใบแบบนี้ค่ะ นี่ต้องใช้น้ำหมักยาสูบนะคะ ยาฉุนนะคะ มาฉีดพ่นถึงจะหายนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวแมลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีเพลี้ยมารบกวนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ตอนเย็นก็จะนำเอา น้ำหมัก มาฉีดพ่นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็พามาใช้น้ำหมักปลาแล้วก็มาชมผักเคลที่ปลูกเอาไว้ ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะคะ เดี๋ยวไปชมโต๊ะหนึ่งค่ะ โต๊ะนี้ก็ เป็นเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพลี้ยก็มารบกวนเหมือนกัน นี่ค่ะ ดินสำคัญจริงๆนะคะ เพราะความชื้นมากเกินไป นะคะ ทำให้เกิดเป็นเพลี้ยเกิดขึ้น เดี๋ยวต้องมากำจัดเพลี้ยนะคะ วันนี้ พืชผักสวนครัวสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ